ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆนักเตะทุกคนนะคะ ตั้งใจทำให้เต็มที่ค่ะ
เป็นกำลังใจให้พี่ๆนักเตะทุกคนนะครับยังไงทีมปราสาทสายฟ้าหรือว่ากองเชียร์อย่างพวกเรานะครับทีมเซาะกาวก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนครับ
ขอให้นักเตะบุรีรัมย์เล่นเต็มที่นะครับ เพื่อได้เข้ารอบชิงต่อไป พวกเราแฟนกู 12 ให้กำลังใจเต็มที่นะครับ
ผมคิดว่าเกมนี้เป็นเกมที่สนุกครับก็หวังว่าชมเกมฟุตบอลให้สนุกนะครับใครชนะก็จะเข้าชิงนะครับสู้กันในสนามประกันนะครับขอบคุณครับสำหรับมิตรภาพระหว่างแฟนบอลบุรีรัมย์แล้วก็แฟนบอลราชบุรีมิตรผลครับ
บุรีรัมย์ของเราล้วนแต่ทุกตำแหน่งก็มีแต่ฝีมือดีๆทั้งนั้น แต่วันนี้นะครับ สนามค่อนข้างจะลื่น แต่พวกเราก็พยายามส่งกำลังใจให้บุรีรัมย์เล่นอย่างระมัดระวัง ยังไงก็วันนี้ส่งกำลังใจให้กับบุรีรัมย์ครับผม
นัดที่แล้วอาจจะเหนื่อยล้ามาอาจจะแพ้แต่นัดนี้ไม่เป็นไรครับ มาเริ่มกันใหม่มาสู้กันใหม่มาเป็นกำลังใจให้ครับ สู้ๆครับ
ครับ ความไม่ได้เปรียบเสียเปรียบกัน ครับเกมเริ่มครับต่างบุรีรัมย์อยู่ชุดเข้มนะครับบุกจากขวาไปซ้ายครับ ทางราชบุรีก็พยายามไม่ให้บุรีรัมย์ได้เปรียบมากครับเปิดโค้งเข้ามาต้องมาบอลเข้าข้างตะข่ายโอ้
บ้าง
ครับทะลุขึ้นมาได้สุภโชค พยายามกระชากครับแตะหนีมาแล้วก็เปิดย้อนมาตวัดยิงลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบครับยอนสัน มา
โอ้ลูกนี้นี่ถ้าเข้านี่สวยสุดๆเลยครับเพราะ
แต่ยังไม่มีนี่ยังเกรงกันอยู่ครับลังจิวหยอดขึ้นมาลูกนี้เสาสองขึ้นมาโขกลูกนี้โอ้โหตรงกรอบพอดีครับนาซารี่
โอ้มาทีเดียวเกือบนำก่อน
ตักขึ้นมาสวยครับอ้าวหลุดขึ้นมาเลยครับแต่ขึ้นมารัตนกรยิงโอ้โห ติดบล็อกครับออกหลัง เดี๋ยวกระชากมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โห ตรงตัวศิวรักษ์พอดี ครับจิรวัฒน์ เปิดโด่งขึ้นมาตรงนี้ เอาโบลี่ได้มงด้วยแล้วโบลี่จิ้มโบลี่ติดท้ายนิดหนึ่งแล้วดีเรียบร้อยครับ 1-0 โอ้ราชบุรีได้ประตูครับ โอ้นาซารี่ครับเป็นคนยิงไปได้
โอ้โหจากบอลที่ดูเหมือนไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ จากบอลทุ่มครับ โอ้เอายานิกโบลี่เป็นตัวค้ำก่อนนะคือเกือบยิงได้แต่แรกนะครับไปติดบล็อกก่อน และก็ทุกอย่างเป็นใจกับราชบุรีหมดเลยครับทั้งที่ขึ้นมาเล่นเกมลุกลูกนี้แค่2คนในกรอบเขตโทษนะครับ หยอดกลับเข้ามายานิกโบลี่มงไปติดแล้วตามไปจิ้มต่อตรงนั้นนะติดตูนเยสอุตส่าห์ช่วยเซฟไปได้แล้วแต่บอลไม่ไปไหนนะครับ โอ้อยู่ตกมาต่อหน้าต่อตานาซารีครับเข้าไปถึงได้ก่อนศิวรักษ์ครับไม่มีปัญหาเพราะศิวรักษ์ก็เสียจังหวะแต่แรกแล้วตรงนี้ก็พยายามจะกระโดดเอาตัวขวางบอลบนเส้นเต็มที่ ไม่ถึงอยู่ดีนะครับเป็นว่าจบครึ่งเวลาแล้วครับเกมรอบรองชนะเลิศฟุตบอลช้าง FA ครับ ราชบุรีมิตรผลออกนำบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอยู่1-0
ครับช่วงนี้เราชมกลับมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ72 พรรษานะครับชมเกมในครึ่งหลังกันต่อครับ ขึ้นมาครับฟิลิปโรเลอร์ แตะเข้ามาคาราเว่ชิงต่อครับฟิลิปหลุดเข้ามาหักย้อนมาปัดไว้ก่อนครับ โอ้บอลจากเหมือนไม่มีอะไรครับ โอ้มาเป็นช่องเลยครับฟิลิปโรเลอร์ เปิดเข้ามาศศลักษณ์บอลอุกฤษต้องทุบทิ้งไปก่อน สุภชัยกลับมาได้ครับให้กับสุพนัทวนมาสุพนัทปักข้ามมาแล้วยิงเลยพรรษาเรียบร้อยครับ 1-1 โอ้โห ยืนคนเดียวครับพรรษา โอ้น้องวางเท้าสุดยอดเลยครับกองหลังแล้วเนี่ย ข้างสนามมีประมาแล้วนะครับโอ้โหใส่ตัวลุกเข้าไปครับทางด้าน บุรีรัมย์ นฤบดินทร์คืนมาอ้าวสุพนัทได้สุพนัทเปิดยัดเข้าไปอ้าวก็ช็อกไม่มีใครครับโอ้โหแต่ที่ก่อนคุณซู ว่า เปลี่ยนข้ามไปครับวนมา เป็นหน้าฟิลิปโรเลอร์ ตัดเข้ามาครับซ้ายตักเข้ามาสวยด้วยโบลี่มองตรงนี้เรียบร้อยครับ 2-1 แล้วบริขึ้นนำอีกครั้งครับ
โอ้โหเนี่ยครับคือตำแหน่งเสาสองของนฤบดินทร์เหมือนโดนรุมสองนะครับคือต้องไปพะวงกับนาซารี่ที่ วิ่งมาเป็นตัวด้านไกลนะมงย้อนได้คมจริง
เปิดสวยครับตรงนี้ดูฟิลิปโรเลอร์แล้ว ทำการเปิดซ้ายนี่โอ้โหดูน้ำหนักพอดีเป๊ะครับโอ้โห ศศลักษณ์ เปิดมาลูกนี้อ้าวไม่มีธงสุพนัทล็อกสุพนัทยิงลูกนี้โดนตะปบไปได้ครับโอ้โห สุพนัทนี่หลุดได้ตลอดนะครับสำหรับแน่นี่ ตักข้ามมางี้ครับ โขกตั้งมาอีกทีพรรษาจับได้แล้วจังหวะยิงนักกรไม่มีครับโอ้โห อ้าวแล้วได้ฟาวล์โอ้โห แม่อยู่บนเกือบจะถึงกรอบเขตโทษนะครับ
แทงแนวราบนะครับ
ครับสุเชายิงยัดเลยครับปัดห้าไปครับโอ้โห ครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดได้2-1
ดีใจด้วยมุกดีใจด้วย ดีใจด้วยแล้วเอาแชมป์มาให้ได้ด้วยนะอย่าลืมเอาแชมป์มาให้ได้ ไม่เป็นไร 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 It's okay It's okay ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สู้ต่อไปสู้ต่อไป It's okay It's okay ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาให้กำลังใจนะคะ ขอบคุณมากๆ กลับบ้านโดยปลอดภัยนะคะ เก็บขยะลงไปด้วยนะคะ ช่วยเก็บขยะกันด้วยใครอยู่ข้างบนแถวบนเห็นแก้วน้ำเก็บลงมาเลย แล้วมีถุงดำมาด้วยนะคะ เก็บด้วยเก็บด้วยช่วยกัน ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ถึงจะแพ้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ยังไงพวกเราแฟนบอลบุรีรัมย์ก็จะตามเชียร์นักเตะไปทุกนัด แล้วก็ทุกสนามก็ยังเหลืออีกตั้ง2แชมป์ให้ลุ้นกันนะคะ ก็ฝากให้กำลังใจนักเตะบุรีรัมย์กันเยอะๆด้วยนะคะ
ฝากถึงพี่ๆนักเตะทุกคนด้วยนะคะ ขอให้สู้ๆค่ะ พวกเราเป็นกำลังใจให้ ถ้าเกิดพวกคุณยังไม่หยุดเล่น พวกเราก็จะไม่หยุดเชียร์ค่ะ
ค่ะสำหรับวันที่ 22 นี้นะคะ บุรีรัมย์เปิดบ้านช้างอารีนาพบชัยนาทนะคะ อยากให้พวกเรากู 12 ทุกคน ไปร่วมช่วยกันเชียร์ให้กำลังใจนักฟุตบอลทุกๆ คนด้วยนะคะ ไปด้วยกันเยอะๆนะคะ
นักบอลของเราต้องการกำลังใจนะคะ ให้แฟนบอลทุกคนไปช่วยกันเชียร์นะคะ
บุรีรัมย์ยูไน